สวัสดีครับ เรามาดูกันนะครับ รถ D-Max เก่า Highlander ครับ ตัวสูง ยางโตโตให้ดูยางก่อน รถมีเทอร์โบนะครับ เทอร์โบเดิมหมก แล้วก็มีหัวฉีด mcr ครับ แล้วก็ไฟล์ remap เทพๆจาก AT Power Shop เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันครับ
ขาดอีกชุดหนึ่ง
คันอีกชุดหนึ่งลูกค้าใส่มาเองเพราะไม่ได้ใส่ที่เราเราก็ไม่เลยไม่ได้พูดนะครับ <laughs> รถน้อยๆรถทำน้อยๆครับโล่งๆไปลองดูอัตราเร่งกัน
พอยัง
ปั๊มเดิมนะครับ ไปครับไปไปโอ้ย80ครับ100ครับโอ้โหนะครับ ดึงๆนะครับดูครับ100กว่าครับ100กว่า รถ40นะครับพอครับพอ ฝากไว้ด้วยครับ แรงถึงใจแน่นอนครับ ถ้าคุณให้เราทำ
โม้อะไร